สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีเมถุนทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบห้า กรกฎาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนมกราคมปี หกสี่ นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ ก็หยิบได้เป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ ไพ่ใบสี่เหรียญนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับด้านการเงินนะคะ ด้านการเงินของชาวราศีเมถุนในช่วงต้นเดือนนี้นะคะ ก็ช่วงนี้ถือว่าก็ยังดีอยู่นะคะเพราะตัวคุณเป็นคนที่ใช้เงินประหยัดอดออมนะคะ แต่ก็ควรวางแผนการเงินให้รอบคอบ นะคะ เพราะว่า แต่ที่ไม่น่าเป็นห่วงก็คือเงินแต่ละบาทนะคะ ที่จะออกจากกระเป๋าของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้นะ เรียกได้ว่าคิดแล้วคิดอีกนะคะ คือเป็นคนที่ วางแผนการเงินถือว่าดีทีเดียวค่ะ ใบที่สองนะคะ เป็นเหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไปนะคะ เป็นไพ่ The Tower นะคะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องเดินทางอะไรต่างๆนะคะ ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ แต่ท่านที่มีเกณฑ์ต่อเติมบ้าน สร้างบ้าน ซื้อของเข้าบ้าน หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับงานก่อสร้างนะคะ อิฐหินปูนทราย ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะคะ แล้วก็ถูกโฉลกนะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะจัดบ้านจัดมุมห้องใหม่นะคะ เพื่อแก้ เอ่อ แก้เคล็ดนะคะ เอาฤกษ์เอาชัยได้นะคะ ใบที่สามนะคะ สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง หยิบได้เป็นรูปหนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่า การหล่อเลี้ยงชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ได้พบเพื่อนใหม่นะคะ การกลับมาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีความรักภายในครอบครัวนะคะ ท่านใดที่ผิดใจหรือว่าโกรธทะเลาะกันนะคะ จะมีโอกาสปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เรียกว่าอาจจะ อิ่มเอมในหัวใจนะคะ อ่า คือพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีเป็นช่วงที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เกี่ยวกับ ครอบครัวที่อยู่อาศัยการกินต่างๆนะคะ ดีพอสมควรนะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์นะคะ ได้ย้ายบ้านใหม่นะคะ ขึ้นบ้านใหม่หรือย้ายที่อยู่อาศัยใหม่นะคะ หรือเกี่ยวข้องกับของกินนะคะ หรืออาอาจจะเป็นเพื่อนนี่แหละที่ถูกใจหรือว่าได้ย้ายเคหสถานที่ดีนะคะ ใบที่สี่นะคะ เป็นพื้นฐานที่ส่งเสริมดวงนะ ก็หยิบได้เป็นไพ่ตัว The Chariot นะคะ ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าเป็นไพ่ขุนพลนะคะ ไพ่แห่งการต่อสู้นะคะ ต้องใช้กำลังนะคะ ความคิดสติปัญญาสมองต่างๆ มีความเหน็ดเหนื่อยนะคะ ท่านบางท่านนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างจังหวัด เดินทางไปต่างประเทศนะคะ การทำงานหรือว่าการเรียนนะคะ ถ้าติดต่อสื่อสารกับต่างชาตินะคะ ถือว่าจะถูกโฉลกมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่ ได้ทำงานเกี่ยวกับบริษัทที่เป็นนายจ้างต่างชาตินะคะ เป็นผู้ถือร่วม เป็นผู้ร่วมหุ้นก็ได้นะคะ ถือว่าดีนะ อาจจะเป็นบริษัทต่างชาติแล้วเราไปทำงานอยู่นะคะ หรือเกณฑ์เดินทางหรืออาจจะเป็น เพื่อนใหม่ที่เราพบเจอเนี่ยจะมาจากแดนไกลนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ สิ่งที่ลงทุนลงแรงไปจะสำเร็จนะคะ ไม่ได้เหนื่อยฟรีแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ ใบที่ห้านะคะ ฐานส่งเสริมดวงนะคะ แล้วก็ใบที่หกนะคะ เป็นเหตุการณ์ในอนาคต สองใบนี้จะพูด รวมกันนะคะ เพราะว่าเป็นการเงินนะ การเงินนะ อย่างที่บอกไปให้วางแผนให้ดีๆ การหมุนเงินอะไรต่างๆนะคะ แต่อ่ามันก็ดีอยู่นะ เพราะว่ามันมี แปดเหรียญมาช่วยนะคะ ถ้ามีแค่สี่เหรียญและสองเหรียญเนี่ย เดือนมกราเนี่ยจะลำบากอยู่ แต่อันนี้ก็ยังถือว่าโชคดีนะคะ แต่ควรคิดให้รอบคอบนะคะ เรื่องการเงินต่างๆนะ อาจะลงทุนอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าได้อยู่นะคะ แต่ว่าทำคนเดียวไปก่อนนะ อย่าเพิ่งมีหุ้นหลายคนนะคะ ใบที่เจ็ดนะคะ ตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัย ใบที่เก้านะคะ เป็นความคิดภายในใจ ก็จะพยากรณ์พร้อมกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ดาบนะคะ ไพ่ดาบนี่เป็นหกดาบ ตัวนี้จะเป็นเก้าดาบนะคะ ช่วงนี้ตัวท่านเองอาจจะมีความคิดกลุ้มใจเครียดถึงขั้นนอนไม่หลับเลยก็ว่าได้นะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ อย่าคิดอย่าเครียดจนเกินไป ควรหาเวลานะคะ พักผ่อนนะ ปัญหาที่มันมีที่เจออยู่ตอนนี้มันอาจจะหนักหนาสาหัส แต่มันก็ไม่มีอะไรที่ไปเปลี่ยนแปลงมันได้เยอะนะคะ กาลเวลาเท่านั้น เขาเรียกว่าการเวลาเท่านั้นที่จะแก้ปัญหาได้นะคะ เราไม่สามารถเอาตัวเราไป เขาเรียกว่า ทำให้ระยะมันสั้นได้นะคะ อดทนนะคะ อดทน ใช้สตินะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนเรือนี่แหละค่ะที่ลอยอยู่ในแม่น้ำนะคะ แล้วก็ให้คลื่นนะคะซัดเข้าหาฝั่งเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แต่ท่านก็ต้องทนและมีความสุขกับการรอคอยนะคะ แล้วก็อาจจะดูนะคะว่าจะทำอะไรได้บ้างระหว่างที่รอนะคะ ใบที่แปดนะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้างก็จะเป็นเกี่ยวกับเงินนะคะ เป็นเจ็ดเหรียญนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเริ่มดีอยู่นะคะ จะขยับขยายอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าพอได้นะ เพราะว่าไพ่เงินมันก็มีอยู่นะคะ แต่ ยังไม่ควรใช้เงินเยอะนะ ถ้ามีนะคะแล้วยังนึกอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ออกเก็บไว้ก่อนนะคะ ศึกษาให้ดีๆนะคะ ศึกษาก่อนแล้วค่อยลงมือปฏิบัตินะคะ ไปที่สิบนะคะ เป็น บทสรุปของไพ่นะคะ หยิบได้เป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ ไพ่เจ็ดดาบตัวนี้เขาเรียกว่าการแข่งขัน การต่อสู้แข่งขันกับคู่ธุรกิจหรือว่าคนที่เรียนอยู่นะคะ อาจจะมีการสอบหรือว่าเจอคู่แข่งที่มีฝีมือนะคะ บางท่านถ้าทำงานนะคะกำลังโปรโมตตัวเองอยู่ หรือว่าเลื่อนขั้นอย่างนี้นะคะ คนที่แข่งขันกับท่านนี่ก็มีความสามารถไม่ใช่น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ท่านนะคะ จงใช้ความพยายามแล้วก็ความจริงใจความซื่อสัตย์และบริสุทธิ์ใจเท่านั้นนะคะ ที่จะผ่านไปได้นะคะ แต่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ความสำเร็จนะคะ ก็จะได้มาพร้อมกับความมานะพยายามนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ละกันเนาะ จะสรุปนะคะ ในเดือนมกรานะคะ ของชาวราศีเมถุนนะคะ เดือนนี้นะ ถ้าเป็นเรื่องครอบครัว ความคิดอารมณ์ต่างๆนะคะ ความรักด้วย ก็เขาเรียกว่ามี ความอุดมสมบูรณ์ มีความเข้าใจนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์จะได้พบเจอเพื่อนใหม่หรือการกลับมาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ อาจจะได้พบเจอเพื่อนที่มาจากแดนไกลนะคะ หรือเราได้เดินทางแล้วก็พบเจอเพื่อนใหม่นะคะ บางท่านนะอาจจะเป็นเจอคนต่างชาติหรือคนที่มาจากจังหวัดที่ไกลกันนะคะ จะมีความเข้าใจกันทางด้านครอบครัวนะคะ ส่วนในด้านของการงาน การงานในเดือนนี้นะคะ ก็จะเหน็ดเหนื่อยนะคะ ท่านที่มีการสอบแข่งขันหรือรอคำตอบต่างๆ หรือจะไปสอบนะคะ อันนี้ก็ให้ใช้ความพยายามความมานะอดทนนะคะ ถึงจะผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปได้ แต่ก็จะได้รับข่าวดีอยู่นะคะ ก็ให้ใช้ความขยันนะคะ อย่าไปคิดอย่าไปเครียดมากนะคะ เขาเรียกว่าไม่มีศึกใดที่ไม่ชนะนะคะ ท่านเป็นคนที่มีความพยายามจะผ่านไปได้อยู่แล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินในเดือนนี้ก็วางแผนการใช้การเงินให้ดีๆนะคะ มันจะมีไพ่ตัวสองเหรียญนี่แหละเข้ามานะคะ อ่า มันอาจจะผ่านมาแล้วแหละ อาจจะเป็นช่วงที่ฝืดหนืดนะคะ แต่เดือนนี้นะคะท่านต้องรัดกุมรอบคอบกว่าเดิม จะลงทุนอะไรต่างๆ ก็พอได้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์เสียเงินเล็กๆน้อยๆต่างๆนะ ก็ ก็ดูเอานะคะว่าสิ่งที่เราจะซื้อเนี่ยมันจำเป็นไหม เน้น สิ่งที่จำเป็นก่อนนะคะ ด้านสุขภาพ ด้านสุขภาพนะคะ มีภาวะเครียดกลุ้มใจนอนไม่หลับนะคะ ระวังเป็นไมเกรนนะคะ สิ่งที่มันผ่านไปแล้วนะคะ ก็ให้มันผ่านไปนะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะเหมือนเรือนะคะ ที่ลอยอยู่ในแม่น้ำนะ รอให้คลื่นนะคะ พัดพาเรือไปถึงฝั่งนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาที่เราพบเจออยู่ มันอาจจะใช้เวลาเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นตัวสรุปแล้วก็ แก้ไขปัญหา เพราะว่าบางทีเราไม่สามารถไปแก้ไขปัญหาได้นะคะ ก็ถ้าถูกโฉลกนะ เดือนนี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับต่างชาติหรือว่าจากแดนไกลนี่แหละนะคะ ถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับ บริษัทที่มีนายจ้างเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าดีลงานนะคะ ได้เป็นคนกลางได้ไปดูงานอย่างเงี้ย ถือว่าดีนะคะ เดือนนี้ก็ให้ทำกิจกรรมทางด้านศาสนาด้วย ทำบุญอะไรต่างๆนะคะ การเดินทางก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ขออวยพรนะคะ ปีใหม่ให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ ในปี หกสี่ ตั้งแต่นี้ต่อไป ขอให้ท่านเจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ สวัสดีค่ะ